ไม่เหนื่อยเหรอคะ แข็งแรงจังเลยอ่ะ แข็งแรงมาก ไปไหนอะคะ คุณผู้หญิงคะ เต้นเก่งมากรู้ไหม เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเอสการ์ดกันแล้วกันเต้นเก่ง ไหวไหมคะ ไหวไหมเดี๋ยวไปดาวน์รถเบนซ์ให้เด็กบาร์โฮสกันนะ อะไรนะน้องผู้ชายในฝันอันนี้เล่าให้ฟังหรือขอเพลงคะเนี่ย ขอเพลงอ่ะ ขอเพลงอ่ะชอบผู้ชายแบบไหนคะเนี่ยเล่าให้น้องฟังสิ ชอบหมดเหรอคะใหญ่ไหมต้องใหญ่ไหม หมายถึง สูงไหมคะต้องตัวสูงไหมคะ ต้องสูง ล่ำไหมคะต้องล่ำไหมคะ ต้องมีซิกแพคไหมคะ ไม่ต้องมีซิกแพคเลยเหรอคะโอ้สามีนะคะ สามารถมีได้เลยถ้าเราไม่เลือกขอบคุณค่ะ แต่อย่างนี้เป็นว่าคนจีบเยอะโสดไหมคะเนี่ย ไม่โสดเหรอคะ แต่วันนี้มาเดี่ยวขอเพลงผู้ชายในฝันเหรอคะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวไม่มีศิลปิน ที่เรียกได้ว่าเธอกำลังจะเดบิวต์นะคะตอนนี้เซ็นสัญญาเข้า GMM Grammy แล้วเธอเกิดมาเพื่อข้าแอนอรดี กระดาษปากมากๆเลย ถามว่าฆ่าด้วยเสียงเหรอแทงด้วยมีด นะคะคนนี้นะคะแค่ไปออดิชั่นที่ GMM Grammy เท่านั้น อากูได้ยินนะอากูแบบเสียงแรกนะอากูบอกอุ้ย ว้าวเอาอีกเอาอีกเอาอีกอากูพูดเลยเอาอีกเอาอีกให้เอาอีกคนนึงมาร้อง เพราะว่าวันที่น้องไปค่ะ เสียงน้องดันแหบเพราะฝนตกนะคะฝนตกวันนี้เธอก็พร้อมอยู่แล้วค่ะแล้วเราจะมาเต้นวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วขอเสียงปรบมือให้กับเด็กคนนี้ค่ะ มาลูกจะตั้งเดี่ยว โอ้ยเด็กเดินใหม่ ชอบมากชุดสีส้ม เอ้ย กางเกงโดดพร้อมนะขอเสียงปรบมือให้กับน้องด้วย พร้อมมาก
เพลงใหม่เพิ่งแกะมา
อะไรนะคะ
เพิ่งแกะมา
แกะมาเพลงใหม่ค่ะงั้นพรุ่งนี้เราคุยกันก่อนนะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยได้ไหมคะ
คุยกับแก๊งๆแล้วใช่ไหมว่าเธอจะร้องเพลงอะไรดูสายตาเขาเลิ่กลั่กหมดแล้วนะ เธอคุยกับเขากันแล้วใช่ไหม